สวัสดีครับนักศึกษานะครับรายวิชาโครงการระดับปวชสองนะครับที่พวกเรากำลังศึกษาอยู่นะครับ ในครั้งที่แล้วนะครับอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ อ่าบทที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ อ่า เรื่องที่มานะครับของ หลักการและเหตุผลนะครับในการจัดทำโครงการนะครับ วันนี้ก็จะพูดในเรื่องของบทที่สองนะครับ ผู้สอนก็คืออาจารย์กิตติพงษ์สว่างลาภเหมือนเดิมนะครับ เรามาเลยเรามาต่อเลยครับในเรื่องของบทที่สองนะครับบทที่สองชื่อก็คือเรื่องของหลักการและรายวิชาที่เกี่ยวข้อง นะครับอาจารย์ เอาตัวอย่างของรุ่นพี่พวกเรานะครับที่ได้ ทำนะครับแล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วนะครับเอาเป็นกรณีศึกษานะครับในเรื่องของการเรียนนะครับพวกเราจะได้เข้าใจนะครับว่า ในบทที่สองเองนี้นะครับมันมีเนื้อหาอะไรบ้างที่เอามาใช้แล้วก็ จะไปค้นคว้าจากที่ไหนบ้าง ซึ่งจะได้อธิบายให้พวกเราเข้าใจ เป็นตามลำดับขั้นตอน โดยบทที่สองเองนี้นะครับอาจารย์ได้หยิบเรื่องของโครงการรุ่นพี่นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการขายนะครับธุรกิจบริการนะครับ เป็นร้าน เสริมสวยนะครับ เพราะฉะนั้นในบทที่หนึ่งเองเนี่ยพวกเราแยกเรื่องของชื่อโครงการนะครับได้แล้วนะครับว่า โครงการเองนะครับโดยหลักๆเองจะมีอยู่แค่สี่เรื่องนะครับหรือสี่ชื่อนะครับก็คือ ชื่อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของ โครงการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและจำหน่าย นะครับผลิตและจำหน่ายเนี่ยนะครับก็ลองนึกภาพครับอะไรที่เป็นเรื่องของการทำและเป็นเรื่องของการจำหน่ายหรือการขาย นะครับ โดยที่ อาจจะใช้ในเรื่องของลักษณะก็คือ อมาซื้อนะครับแล้วเอากลับไปนะครับนะครับอย่างเช่น ร้านกาแฟ นะครับก็จะเป็นผลิตและจำหน่าย นะครับ ร้านพวกอะไรอ่ะพวกของทอด นะครับร้านพวก อ่าอะไรนะซูชิอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลิตและจำหน่ายนะครับก็คือมีขั้นตอนการทำ แล้วก็มีเรื่องของการขายนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของจำหน่ายอย่างเดียว นะครับจำหน่ายอย่างเดียวคือไม่มีขั้นตอนการทำนะครับก็คือ ขายอย่างเดียวยกตัวอย่างเช่นพวกร้านของชำพวกนี้นะครับก็คือจำหน่ายอย่างเดียว หรือเสื้อผ้านะครับจำหน่ายอย่างเดียวเพราะเราไม่ได้คนทำเสื้อผ้าถูกไหมแล้วรับมาแล้วขายต่อนะครับ ร้านพวกกิฟต์ช็อป ร้านพวกขายเคสมือถือนะครับพวกนี้จะเป็นธุรกิจประเภทพวกจำหน่ายนะครับ อีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับร้านอาหารเนี่ย ง่ายมากเลยครับให้มันมีที่นั่งอ่ะ นะครับถ้าร้านมีที่นั่งก็เป็นร้านอาหารหมดนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับมีที่นั่งนะครับมีโต๊ะทุกอย่างนะครับ ร้านอาหารตามสั่งนะครับหรือร้านอาหารทั่วไปที่เขามีร้านร้านนั่งนะครับ นะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารนะครับทั้งหมดเลยนะฮะเพราะงั้นไม่ยากนะครับแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของบริการบริการนี่จะกว้างเยอะครับ นะฮะทุกอย่างก็จะเป็นบริการหมดตัดผม เสริมสวยทำเล็บซ่อมมอไซค์ซ่อมคอมพิวเตอร์ นะครับ มีอะไรอีกอะร้านนวดนะครับสปา นะครับ พวกนี้จะจัดเป็นธุรกิจบริการนะครับทั้งนั้นเลยนะฮะเพราะงั้นตอนนี้แยกให้ออกแล้วนะครับชื่อร้านนะครับพวกเราก็รวมตัวกันนะครับแล้วก็เอามาที่หนึ่งร้านหนึ่งประเภทแล้วก็กำหนดให้ได้นะครับว่า เป็นธุรกิจ ประเภทอะไรนะครับ ทีนี้ในบทที่สองเองเนี่ยมันจะมีแค่สองหัวข้อหลักๆนะครับที่พวกเราจะต้องดำเนินการไปค้นค้นคว้าข้อมูลนะครับแล้วก็ดำเนินการจัดพิมพ์นะฮะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของเนื้อหารายวิชาที่เกี่ยวข้องนะฮะ คือเราทำเรื่องของการส่งเสริมการขายเนี่ยนะวิชาที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันหนีไม่พ้นอ่ะมันก็ต้องเป็นเรื่องของวิชาส่งเสริมการขายอยู่แล้วนะครับอันนี้คือวิชาบังคับ วิชาที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของวิชาจัดแสดงสินค้าถามว่าทำไมต้องเกี่ยวข้องกับจัดแสดงสินค้า ทุกร้านเนี่ยมันใช้หมด นะฮะไม่ว่าจะเป็น ร้านเสริมสวยก็ต้องจัดแสดงถูกไหมครับร้านขายอาหาร นะครับร้านอาหารก็ต้องจัดแสดง นะครับ ร้านจำหน่ายนะครับอย่างร้านขายของชำก็ต้องมีการจัดแสดง นะครับร้าน ผลิตและจำหน่ายนะครับอย่างเช่น ร้าน กาแฟถูกไหมครับก็ต้องมีการจัดแสดงนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบจัดแสดงเองเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกร้านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เอาวิชาจัดแสดงเองก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเป็นรายวิชาที่สองนะฮะ รายวิชาที่สามเองเป็นเรื่องของการจำหน่ายสินค้าและบริการ ถามว่าทำไมวิชานี้ถึงเกี่ยวข้อง ทุกบริการไอ้ทุกธุรกิจเนี่ยมันเกี่ยวข้องการจำหน่ายหมดแหละนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจบริการนะครับก็เกี่ยวข้องถูกไหมครับ เรื่องของ ผลิตและจำหน่ายก็เกี่ยวข้องเลยนะครับกับเรื่องของการจำหน่ายนะธุรกิจจำหน่ายนะครับร้านขายของชำก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจบริการนะครับ ร้านอาหารโดยตรงเลยครับก็เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายนะครับเพราะฉะนั้น สามวิชาเนี่ยจะเป็นสามวิชาที่เกี่ยวข้องกับโครงการนะครับ พูดง่ายๆคือโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เอาสามวิชานี้นะครับเอามาใส่นะครับที่เรียกว่าเนื้อหารายวิชาที่เกี่ยวข้องนะฮะ ส่วนที่สองเอง ก็เป็นเรื่องของโครงการที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นโครงการที่เกี่ยวข้องเองนั้นก็คือโครงการที่พวกเราเองไปค้นจากรุ่นพี่ นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อนะครับวิธีการค้นจะค้นแบบไหนนะครับแล้วก็ มันมันมันหามันค้นด้วยวิธีอย่างไรบ้างเดี๋ยวอธิบายต่อนะครับเพราะฉะนั้นโครงการที่พวกเราเองไปค้นจากรุ่นพี่เองนั้นนะครับก็จะไปเอาโครงการที่มันมี ลักษณะธุรกิจที่คล้ายคลึงกัน นะครับคล้ายคลึงกันนะครับเพราะฉะนั้นในโครงการรุ่นพี่เองเนี่ยนะครับใน ฐานข้อมูลที่วิทยาลัยมีอยู่เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ มีอยู่สอง สองปีนะครับคือปีหกหนึ่งกับหกสองนะครับเดี๋ยวพวกเราเองพอเรียนจบต่อไปนะครับข้อมูลก็จะอยู่ในฐานข้อมูลวิทยาลัยนะครับก็ไล่ไปเรื่อยครับปีหกสาม หกสี่ หกห้าไล่ไปเรื่อยนะครับเพราะงั้นใครก็สามารถสืบค้นได้เพราะงั้นฐานข้อมูลใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะเราใช้ระบบของการสืบค้นได้นะครับผ่านระบบของเว็บวิทยาลัยนะฮะ ซึ่งมันทำให้เราเองนั้นประหยัดขั้นตอนนะครับแล้วก็เวลานะครับในการค้นหาข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นก็กำหนดครับลองไปสืบค้นมานะครับสองเรื่องนะสองเรื่องนะครับ ก็อาจารย์ก็จากโครงการรุ่นพี่นะครับพวกเราเองก็ไปค้นมาสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเองก็ไปเอาธุรกิจนะครับร้านตาเสริมสวย นะครับ เรื่องสองเองก็ไปเอาเรื่องร้าน หน่อยนะครับบาร์เบอร์นะครับถามว่าสองเรื่องนี้เกี่ยวข้องไหมก็เกี่ยวข้องเพราะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ธุรกิจและเสริมสวยทั้งคู่นะครับ อ่ะดูต่อนะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ที่อาจารย์อาจารย์อธิบายแล้วนะครับว่าเนื้อหาและวิชาเองนะครับ เราจะค้นจากที่ไหนได้บ้างนะครับ ในเนื้อหาและวิชาเองเนี่ยนะ มันมันมีวิธีการสืบค้นนะครับนะฮะในตัวเนื้อหาเองเนี่ยนะครับได้อยู่หลายหลายรูปแบบมาก นะครับหลายรูปแบบมาก รูปแบบที่หนึ่งนะครับเอาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับก็คือจากหนังสือ นะครับพวกเราก็ ไปห้องสมุดนะครับไปหาหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ชื่อการส่งเสริมการขายนะฮะมีคนแต่งมากมายครับ นะครับก็หยิบมาหนึ่งเล่ม นะครับแล้วก็ ดูเนื้อหาในเล่มนี้นะครับแล้วก็สรุปมันมา สรุปเนื้อหานะครับใจความสำคัญแล้วก็สาระสำคัญของเนื้อหาวิชาการส่งเสริมการขายนะครับ โดยปกติเองเนื้อหาเนี่ยนะครับก็จะใช้ นะครับประมาณสักห้าหน้า นะสรุปแล้วประมาณสักห้าหน้านะครับเนื้อหามันเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ หรือนี่คือวิธีหนึ่งนะครับในการที่เราใช้ในการค้นจากหนังสือนะครับแล้วก็พิมพ์มันขึ้นมานะครับ วิธีสองเองนะครับการสืบค้นก็สามารถสืบค้นจากเว็บไซต์ได้ นะครับเราก็พิมพ์ไปนะครับเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์ไป เรื่องของการส่งเสริมการขายนะครับ นะแล้วก็ ดาวน์โหลดไฟล์มานะไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word นะ นะครับเพราะไฟล์ Word เองเราสามารถมาตัดต่อได้นะครับแล้วก็มาจัดเรียงได้นะครับก็ดูที่เป็นไฟล์ Word นะครับเพราะฉะนั้นในเนื้อหาเองนะครับใน ในเว็บไซต์นะครับก็อาจจะมี นะฮะอยู่สัก ยี่สิบหน้าสมมติดาวน์โหลดแล้วนะเป็นไฟล์ Word นะครับยี่สิบหน้าแล้วก็ตัดต่อนะครับจากไฟล์ Word เนี่ยนะครับให้เหลือสักประมาณห้าหน้า นะครับให้เหลือประมาณห้าหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายคือไม่ต้องพิมพ์ครับก็ใช้เรื่องของเนื้อหาที่มีอยู่นะครับใน ในสื่อออนไลน์นะครับก็เอามาใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้แล้วเราจะมาตัดต่อยังไงบ้างนะฮะ ก็ หลักการง่ายๆเลยนะครับในเรื่องของการสรุปเนื้อหารายวิชาเนี่ยนะครับ เราก็ดูสิครับว่ารายวิชานี้มันเกี่ยวข้องยังไงแล้วมันมีมันอธิบายว่ายังไงบ้างนะครับอย่างอาจารย์เองเนี่ยนะฮะก็ตัวอย่างนะครับว่า แล้วก็เขารุ่นพี่เราก็ตัดต่อก็คือหนึ่งนะครับก็เริ่มจาก ใครให้คำนิยามบ้างนะครับในความหมายของว่าการส่งเสริมการขายนะครับ มีคำนิยามอะไรบ้างนะครับเสร็จแล้วก็สรุปนะครับในเรื่องของความหมายนะครับแล้วก็เอาเรื่องของทฤษฎีนะครับทฤษฎีต่างๆของเรื่องการส่งเสริมการขายนะครับก็เอามาใช้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพวกเราเองถ้าเกิดดาวน์โหลดนะครับจากไฟล์ Word มาแล้วเนี่ย สมมติเป็นยี่สิบหน้าเนี่ยพวกเราลองอ่านก่อนครับ อ่านก่อนครับว่าเออเนื้อหาตรงไหนที่มีความสำคัญนะครับ เนื้อหาตรงไหนที่ไม่มีความสำคัญแล้วก็ตัดทิ้งไปตัวไหนมีความสำคัญแล้วก็ตัดต่อมาถูกไหมครับแล้วก็ สรุปเป็นเนื้อหานะครับทำเป็นย่อหน้านะครับนะแล้วก็เรียงเนื้อความให้มันครบถ้วนนะครับกั้นขอบหน้าขอบหลังให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาไฟล์นั้นมาก็เอามาใส่นะครับในเนื้อหารายวิชา การการส่งเสริมการขายนะครับ นะเพราะงั้นสามารถสรุปได้ครับนะสรุปได้ครับจากยี่สิบหน้าเนี่ยสรุปไปเหลือห้าหน้านะครับอันนี้ก็สามารถทำได้แล้วประหยัดเวลาด้วยนะครับก็ ทำให้เรื่องของการค้นหาเนื้อหาเองก็จะเร็วขึ้นนะฮะอันนี้เป็นวิชาที่หนึ่งนะครับส่งเสริมการขายนะครับเพราะงั้นคงเข้าใจนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่อาจารย์ทำตัวอย่างให้เราดูนะฮะงั้นพวกเราเองสามารถทำได้ นะทำได้นะครับ วิชาที่สองนะครับก็คือวิชาจัดแสดงสินค้า ก็หลักการเดียวกันนะครับกับเมื่อกี้ที่อาจารย์อธิบายแล้วนะครับในการสืบค้นวิชาการส่งเสริมการขายทีนี้เราก็ใช้ Google เหมือนเดิมครับก็พิมพ์เข้าไปการจัดแสดงสินค้าค้นที่เป็นไฟล์ Word นะครับดาวน์โหลดมาครับเป็นไฟล์ Word นะครับสมมติดาวน์โหลดมาแล้วได้ สิบห้าหน้านะครับก็ตัดต่อครับให้เหลือห้าหน้า นะครับความหมายของจัดแสดงสินค้าคืออะไรนะครับ แล้วก็ทฤษฎีนะครับมันมีอะไรบ้างอย่างกรณีนี้นะครับมันมีเรื่องของการจัดแสดงสินค้าอยู่ประมาณสี่เรื่องนะครับซึ่งเป็นทฤษฎีนะครับ ก็เอา อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นเรื่องของ Windows Display นะครับก็อธิบายครับ Windows Display เองเนี่ย อ่ามันมันมีความหมายอย่างไรนะครับมันเป็นรูปแบบอย่างไรนะครับ นะครับอันที่สองถ้าเป็นเรื่องของ Interior Display Interior Display เองมันมีเนื้อความอย่างไรนะครับมีสาระสำคัญอย่างไรก็ตัดต่อเนื้อความออกมาอธิบายครับอธิบายไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแค่หัวข้อนะต้องอธิบายเนื้อความเข้าไปด้วยนะครับ อันที่สามครับถ้าเป็น Exterior นะครับ Exterior Display นะครับเป็นอย่างไรก็อธิบายเนื้อความมาก็ตัดต่อมานะครับอาจจะมีทฤษฎีมากมายอาจจะมีเนื้อหานะครับมีรูปแบบก็อธิบายไปแล้วก็ Exhibition นะครับก็จัดแบบไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ เนื้อหานะครับก็สรุปให้ได้นะครับประมาณห้าหน้าหกหน้าก็แล้วแต่พวกเรานะครับด้วยความเหมาะสมนะครับของรายวิชานี้นะครับเพื่อจะทำให้รูปแบบของเนื้อหารายวิชาเองเนี่ยมันครบถ้วนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะอธิบายดูนะครับเอาความหมายนะครับแล้วก็เอาทฤษฎีนะครับแล้วก็อธิบายทฤษฎีนะครับแล้วก็ เรื่องของกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะครับก็ตัดต่อมานะครับเพราะงั้น แนะนำพวกเราอ่านนะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้วอ่านนิดนึงพออ่านเสร็จปั๊บเราก็จะรู้ครับว่าเออ เราก็ได้ความรู้อย่างหนึ่งนะเพราะเราเป็นคนอ่านนะฮะพอได้ความรู้เสร็จปั๊บ เราก็มาทำการตัดต่อนะครับให้มันได้ประมาณห้าหกหน้านะครับ <coughs> วิชาที่สามครับเป็นเรื่องของจัดจำหน่ายสินค้าและบริการ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ search Google นะครับเสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นไฟล์ Word มานะครับแล้วก็ตัดต่อมานะครับ งั้นเนื้อความทฤษฎีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการมีอะไรบ้างนะครับก็อธิบายนะฮะ นะครับเพราะงั้นเนื้อความนะครับก็จะเหมือนกันนะก็คือ เราสืบค้นเรียบร้อยนะครับเราดาวน์โหลดนะครับเราตัดต่อนะครับเราอ่านอะไรสำคัญนะครับอย่างน้อยเราก็ได้เข้าใจนะครับว่าเออวิชานี้นะครับเออเนื้อความเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้แล้วนะครับสามวิชานะครับสมมติวิชาทั้งสามวิชาเนี่ยนะครับเราดาวน์โหลดมาเราตัดต่อได้วิชาละหกหน้า หกหน้านะครับ แสดงว่าในบทที่สองตอนนี้เราก็มีทั้งหมดกี่หน้าครับหก สามก็เป็นสิบแปดหน้าแล้วนะครับหก สามก็เป็นสิบแปดหน้านะครับก็ทำหัวข้อตามนี้เลยครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับวิชา การส่งเสริมการขายนะครับอ่ะก็เอาเนื้อหาใส่มาปั๊บหกหน้า เราขึ้นหัวข้อใหม่ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับวิชาการจัดแสดงสินค้าถูกไหมครับตรงนี้ทำเป็นตัวหนาดำนะนะครับตรงหัวข้อนี่ทำเป็นหนาดำนะ ส่วนเนื้อความก็ทำมาหนึ่งย่อหน้านะครับแล้วก็เนื้อความมาใส่ปั๊บอ่ะเป็นหกหน้า หนึ่งจุดสาม ครับวิชาจัดจำหน่ายสินค้าและบริการนะครับก็ทำเป็นหนาดำเหมือนเดิมนะครับเอาเนื้อความมาใส่ปั๊บก็ได้อีกหกหน้ารวมเป็นทั้งหมดตอนนี้กี่หน้าครับสิบแปดหน้าแล้วนะครับ โอเคนะครับเพราะงั้น เรื่องของเนื้อหาและวิชาไม่ยาก <coughs> ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีหมดสามคน ก็แบ่งหน้าที่กันไป วิชานี้เธอไปค้นวิชานี้เธอไปค้นวิชานี้เธอไปค้นต่างคนต่างค้นเสร็จปุ๊บตัดต่อเรียบร้อยเสร็จปั๊บนะครับก็ส่งไฟล์มานะครับใครเป็น center นะครับหรือใครเป็นคนรวบรวมนะครับก็เอาไฟล์มาทำไมฮะก็เอามา มาใส่นะครับใน เนื้อหาถูกไหมครับก็จบแล้วนะครับเฉพาะในเรื่องของบทที่สองนะครับในส่วนที่หนึ่ง นะครับเนื้อหาและวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับ ทีนี้เราก็มาคุยต่อนะครับในเรื่องของ ที่สองนะครับในบทที่สองนะครับที่เรียกว่าโครงการที่เกี่ยวข้อง นะโครงการที่เกี่ยวข้องเมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนะครับว่ารุ่นพี่พวกเราเองเนี่ยนะครับก็ค้นมาสองโครงการนะครับก็คือโครงการแรกนะครับก็คือเรื่องของตาเสริมสวยนะครับอีกร้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของหน่อยบาร์เบอร์นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงการเนี่ยนะครับเราพิมพ์ชื่อนะครับของโครงการรุ่นพี่ที่เราไปค้นมาเนี่ยพิมพ์ให้ครบนะนะครับ เพราะว่าเราเราไปไปค้นงานเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องพิมพ์ชื่อให้ครบนะฮะว่าเขาชื่ออ่าชื่อโครงการชื่ออะไรนะครับร้านอะไรนะครับก็พิมพ์ให้ครบนะฮะ ทีนี้ก็อธิบายต่อนะครับว่า มีคนมีคำถามถามว่าอาจารย์ครับแล้วหนูจะสืบค้นที่ไหนค้นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคครับอธิบายขั้นตอนให้ฟังนะครับ วิธีการสืบค้นนะครับอันนี้ตอนนี้ง่ายที่สุดเลยนะครับสำหรับพวกเราเองนะครับเพราะงานพวกนี้มันสามารถที่จะ เป็นไงครับออยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องอยู่ที่โรงเรียนนะครับขอว่าเรามีวิธีการนะครับแล้วก็มีรูปแบบนะครับแล้วก็เข้าใจกระบวนการนะครับในคลิปที่อาจารย์อธิบายเราฟังเนี่ยนะครับพวกเราก็สามารถดำเนินการได้นะฮะ จริงๆในบทที่สองเนี่ยนะครับถ้าคนทำเก่งๆนะทำเร็วนะวันเดียวก็เสร็จ นะฮะวันเดียวก็เสร็จนะครับ ทีนี้วิธีการสืบค้นโครงการย้อนหลังนะครับก็ เข้าไปที่เว็บวิทยาลัยครับรู้จักเว็บวิทยาลัยนะ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท เพชรเกษม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ enter เข้าไปนะฮะพอ enter เข้าไปเสร็จปุ๊บชื่อหน้าเว็บวิทยาลัยก็จะปรากฏ ถูกไหมครับ นี้พอหน้าเว็บวิทยาลัยปรากฏปั๊บนะก็ดูต่อครับนี้เราก็เลือกนะครับเลือกเลือกของในหน้าเว็บไลน์จะมีแถบข้างบนนะครับเรียกว่าแถบเมนูนะฮะ แล้วก็มาค้นนะครับไอ้ข้างบนเนี่ยนะครับตรงที่เขียนว่าระบบการลงทะเบียน นะครับเอาเมาส์คลิกเข้าไปที่ระบบการลงทะเบียน นะฮะพอเจอระบบการลงทะเบียนเสร็จปั๊บนะครับก็คลิกเมาส์เข้าไป นะฮะ ก็นี่ไงกลับมาที่ปีหกปีหกหนึ่งถูกไหมครับลองดูปีหกหนึ่งทีสิว่ามีไหมโครงการรุ่นพี่นะครับนะถ้าแล้วก็ ก็กลับมาค้นในไฟล์ พี ดี เอฟ ในปีหกหนึ่งนะครับหา เอส เอ ครับนะว่าชื่อโครงการมันมีไหมนะฮะ เอาชื่อโครงการที่มันมีความคล้ายคลึงกันนะครับ นะคล้ายคลึงกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยโครงการที่ที่ทำนะครับมันจะเป็นโครงการที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะต่างที่ชื่อแต่ว่ารูปแบบโครงการเนี่ยนะครับจะลักษณะที่เหมือนเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำอะไร อาหารตามสั่ง นะครับร้านกาแฟ ร้านเสริมสวย นะครับ ร้าน นวดนะครับร้านขายของชำนะครับร้านขายเสื้อผ้า นะครับ คือมันเป็นร้านที่แบบมันมีมันมีข้อมูลอยู่แล้วก็คือคนเคยทำอยู่แล้วเราสามารถสืบค้นได้นะครับแต่ถ้าเกิด นักศึกษาอาจจะพบว่าอาจารย์ขาโครงการที่หนูทำเนี่ยนะครับ ร้านไม่มีเลยครับในนี้ดูหนูค้นมาสองปีแล้วนะครับปีหกหนึ่งกับปีหกสองไม่มีนะครับแล้วหนูต้องทำยังไง ลองดูนะครับลองดูนะครับว่า ในปีหกหนึ่ง หกสองเนี่ยครับมันมีชื่อโครงการร้านไหนบ้างไหมที่มีความคล้ายคลึงกัน นะครับคล้ายคลึงกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น นักศึกษาจะทำร้าน ก๋วยเตี๋ยวเป็ด นะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ด แต่เผอิญครับค้นแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่มีนะครับมันมีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับก็เทียบเคียงกันไงครับนะฮะก็อย่าไปงงถูกไหมครับอาจารย์เป็ดไม่มีหนูต้องหาเป็ดให้ได้ไม่จำเป็นครับเป็ดไม่มีเอาร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูเพราะว่ามันเป็นธุรกิจไปไหมครับคล้ายคลึงกันมันเปลี่ยนแค่จากเนื้อเป็ดเอ้ยโทษทีเปลี่ยนเปลี่ยนจากอะไรครับจากเนื้อหมูเนื้อไก่มันเป็นเนื้อเป็ดแค่นั้นเองถูกไหมครับอันนี้คือความคล้ายคลึงกันนะครับ อ่ะมีอะไรอีกครับที่ มีความ อ่าตัวอย่างที่มันอาจจะมีความอ่าไม่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น <coughs> อาจารย์ครับร้านหนูเองนะครับอ่าเป็นร้าน อ่า อะไรฮะเป็นร้านพวก อ่าหมูกระทะ นะครับในนี้ไม่มีหมูกระทะเลยครับมีแต่ชาบูครับ นะครับ แล้วอาจารย์ก็อาจารย์ก็ถามว่าแล้วชาบูชาบูกับหมูกระทะเนี่ยมันคล้ายคลึงกันไหม นะครับเออมันก็เทียบเคียงกันได้ถูกไหมครับ เนี่ยมันเป็นข้อดีนะ นะที่บางโครงการเองเนี่ยนะครับที่เราอาจจะเป็นโครงการใหม่ๆชื่อใหม่ๆนะครับที่ไม่มีใครทำนะฮะ มันก็จะสร้างให้เกิดชื่อโครงการหลากหลายมากขึ้น นะฮะหลากหลายมากขึ้นนะครับ ชาบูอาจจะเป็นร้านหมูกระทะอาจจะเป็นร้านแรกนะครับในโครงการที่เพิ่งเริ่มทำนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะเป็นเป็นสิ่งที่ใหม่ๆนะครับสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เคยเจอนะฮะบางบางปีนะครับที่เป็นร้านแบบใหม่ๆเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่น ร้านซ่อมเครื่องดนตรี นะครับร้านซ่อมเครื่องดนตรี นะครับนะ ก็ถามครับอาจารย์ครับแล้วร้านซ่อมเครื่องดนตรีเองเนี่ยถ้ามันไม่มีคนทำนะครับหนูจะเอาร้านอะไรที่มันเทียบเคียงได้ นะครับในนี้มันมีอยู่แล้วพวกบรรดาพวกร้านซ่อมนะครับร้านซ่อมคอมอย่างเงี้ย ถูกไหมครับร้านซ่อมมอไซค์อย่างเงี้ยถูกไหมครับก็เอามาเทียบเคียงกับร้านซ่อมเครื่องดนตรีนะครับเพราะเป็นตระกูลเรื่องของอะไร การให้บริการเหมือนกัน ถูกไหมครับการบริการเหมือนกันเพียงแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีร้านซ่อมดนตรีถูกไหมครับก็เอาเทียบเคียงเอานะครับก็ใช้หลักการอย่างนี้นะครับจะได้เข้าใจนะครับไม่ใช่ว่า หาไม่ได้ก็หาไม่ได้นะครับมัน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 ต้องมันต้องมีนะครับก็ยังดีนะที่ พวกเราเองอาจจะทำเป็นร้านซ่อมดนตรีเป็นเป็นร้านแรกถูกไหมครับเดี๋ยวต่อไปรุ่นน้องอาจจะมาทำต่อไปค้นคว้าเพราะงั้นชื่อโครงการจะมีความหลากหลายหลากหลายมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ฝากชมเชยนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำชื่อโครงการใหม่ๆนะครับไม่ใช่เป็นโครงการที่ที่ซ้ำๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็ทำอะไรครับก็เจอแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์มานะครับดาวน์โหลดไฟล์มานะครับ ทีนี้เข้ามาดูครับสรุปเขาสรุปยังไงนะครับ ในโครงการรุ่นพี่เองเนี่ยนะครับอย่างโครงการเนี่ยที่จบไปเนี่ยเขาก็ไปดูโครงการรุ่นพี่นะครับเขาก็สรุปมานะครับ สรุปหลักการสรุปง่ายๆเลยครับก็คือหนึ่งไปเอาชื่อมาก่อนครับชื่อโครงการที่เราไปค้นมาเนี่ยนะครับมันมีกี่คนสมาชิกกี่คน แล้วก็เราก็พิมพ์ใส่นะครับอย่างกรณีนี้นะครับมี มีสารัตน์กนกวรรณนะครับพีรวัตรก็พิมพ์ไปนะคนที่สามก็เติมคำว่าและ นะครับคนที่หนึ่งคนที่สองแล้วก็และนะครับ แล้วก็เติมวงเล็บพศหน่อยสองห้าหกสองแสดงว่าไปค้นมาปีไหนครับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะแล้วก็ทำการสรุปอะไรครับก็นี่ไงสรุปเนื้อหาถูกไหมครับหลักการสรุปเนื้อหาคืออะไรก็ไปลอกมาทีครับว่าชื่อโครงการก็ชื่อโครงการอะไรนะครับมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ แล้วก็ เขามีเรื่องของให้เจ้าของกิจการประเมินนะครับ ประเมินวันที่เท่าไหร่นะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับประเมินกี่ด้านนะครับแล้วก็ผลการประเมินนั้นออกมาเป็นอย่างไร นะฮะ ถามว่าแล้วตรงนี้นะครับอาจารย์ครับแล้วหนูไปค้นตรงนี้นะครับหนูเอามาจากที่ไหนได้บ้าง หนูไปดูนะครับในบทสรุปของเขาเลย นะครับคือบทที่ห้าของเขาอะนะครับเวลาหนูได้ไฟล์เสร็จปั๊บถูกไหมครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จปั๊บนะครับเราก็เอามือเอาเมาส์คลิกไปนะครับคลิกไปที่บทที่ห้า นะครับในบทที่ห้าของเขาเองเป็นเรื่องของสรุปโครงการ นะครับหนูก็ไปดูในบทสรุปโครงการของเขาเองนะครับแล้วก็เอาเนื้อความในบทสรุปโครงการเองก็เอามาใส่ นะครับเพราะฉะนั้นทุก ทุกโครงการเองมันจะมีบทสรุปในบทที่ห้านะครับซึ่งอาจารย์จะได้บรรยายต่อนะครับว่าสรุปสรุปยังไงนะครับตอนนี้เวลาหนูไปค้นหนูก็ไปดูที่บทสรุปของโครงการของเขานะครับในบทที่ห้านะครับแล้วหนูก็เอาเนื้อความเขาเองเอามาใส่ นะครับในเรื่องของบทสรุปโครงการนะครับ อย่างกรณีนี้ก็เป็นโครงการนะครับ เล่มแรกนะครับเรื่องของตาเสริมสวยนะครับ โครงการเล่มที่สองก็เหมือนกันนะครับหลักการเดียวกันครับก็ไปค้นมานะครับเล่มสองมีใครนัทนัทวิภามีปามีวุฒิวัฒน์นะครับ นะครับเขียนเมื่อปีอะไรสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็หลักการเดียวกันนะครับก็คือ ชื่อโครงการชื่ออะไรนะครับ มีวัตถุประสงค์อะไรนะครับแล้วก็ มีการประเมินอย่างไรนะครับ มีประเมินวันที่เท่าไหร่นะครับร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับประเมินกี่ด้านแล้วก็ผลการประเมินเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็มาจากบทสรุปของเขา นะฮะบทสรุปของ ในเล่มนะครับ ก็เหมือนเขาไปคลิกในบทไปดูบทที่ห้านะครับเอาเมาส์คลิกเสร็จปั๊บแล้วก็ไล่จากไฟล์เข้ามาบทที่ห้าเสร็จแล้วไปไง หนูก็ หนูก็มาพิมพ์นะเพราะ พี ดี เอฟ มันไม่ใช่ Word นะครับหนูตรงนี้ตรงเนี้ยในเรื่องของ โครงการเกี่ยวข้องเนี่ยหนูต้องพิมพ์เองนะครับนะมันไม่เหมือนกับรายวิชาเพราะรายวิชาเมื่อกี้เราสามารถ search นะครับจาก Google ได้นะครับซึ่งเป็นไฟล์ Word ได้แต่อันนี้มันเป็น พี ดี เอฟ นะครับหนูก็ต้อง ออกแรงพิมพ์นิดนึงนะครับนะก็ดูจากเนื้อหาบทสรุปของเขาเองแล้วก็มาพิมพ์ใส่เข้าไปนะครับก็ไม่ยากนะครับทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก เอ่อเท่าไหร่ใน รายวิชาที่เกี่ยวข้องนะครับก็น่าจะประมาณสักครึ่งหน้าได้มั้งนะอาจารย์ดูประมาณแล้วนะประมาณครึ่งหน้านะครับเพราะฉะนั้นในบทที่สองเองเนี่ยถ้าอาจารย์พูดโดยสรุปนะ เนื้อความเมื่อกี้ที่อาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับตรงรายวิชาที่เกี่ยวข้องหนูไปค้นมานะครับเท่าไหร่หกคูณสาม หก สาม สิบแปดถูกไหมสิบแปดหน้านะครับมา เอาโครงการรุ่นพี่ที่เกี่ยวข้องนะครับใส่เข้าไปนะครับอีกประมาณสัก หน้าหรือหน้ากว่าๆนะครับก็เบ็ดเสร็จรวมแล้วเนี่ยนะครับในบทที่สองเนี่ยตกประมาณยี่สิบหน้า นะครับตกประมาณเกือบๆประมาณยี่สิบหน้านะฮะยี่สิบหน้านะครับ งั้นจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับสองเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือเรื่องของรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับโครงการรุ่นพี่นะครับที่เราไปค้นมานะครับ งั้นอาจารย์หวังว่านะครับในบทที่สองนี้นะครับพวกเราคงเข้าใจแล้วนะครับว่า concept นะครับในเรื่องของการทำบทที่สองเองเนี้ยทำอย่างไรนะครับแล้วก็ไปค้นที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ สำหรับคนที่ฟังคลิปวิดีโอแล้วไม่เข้าใจนะครับก็ เปิดย้อนหลังนะครับกลับมาฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่า ทำอย่างไรค้นอย่างไรนะครับแล้วก็ ตัดต่ออย่างไรนะครับแล้วก็ค้นหาจากที่ไหนอย่างไรนะครับ นะก็ไม่ยากนะครับโครงการนะครับก็ให้กำลังใจนะครับในบทที่สองนะครับจะได้ ทุกคนจะได้ทุกกลุ่มจะได้ทำให้มันเสร็จนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ